ครับ ปิ๊ดปี้ปิ๊ด ชาแนลครับ มาเอาบรรยากาศฝากกัลยาณมิตรทางบ้านเนาะครับ นี่ครับ กุฏิหลวงตาครับ บรรยากาศครับ วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ครับ เชิญชวนครับ เชิญชวนพี่ๆ น้องๆ กัลยาณมิตรเนาะครับ เข้ามาได้ครับ เข้ามาปฏิบัติธรรม เข้ามากราบหลวงตาเนาะครับเนาะ ครับ ครับ มาฟังธรรมครับ ผมถ่ายบรรยากาศ วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์มาทางพระสงฆ์ครับ จากกุฏิหลวงตาเนาะครับเนาะ จากกุฏิหลวงตามาทางของพระสงฆ์ ทางวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ครับ มาทางกุฏิพ่อแอวครับ บรรยากาศบนเขาครับ บรรยากาศงามๆ ฝากพี่ๆ น้องๆ ครับ ฝากพี่ๆ น้องๆ นี่ครับ บรรยากาศ มาทางกุฏิพ่อแอว แต่ป่าเนาะครับเนาะ อยู่เทิงเขาครับ ฝากพี่ๆ น้องๆ ทางบ้านครับ กดไลค์กดแชร์ครับ บอกเพื่อเป็นสะพานบุญนำกันครับ เพิ่นก็ให้กุฏิห่างกันครับ กับกุฏิพระสงฆ์ครับ กับกุฏิหนึ่งเนาะครับเนาะ เป็นเส้นทาง อีกฝั่งพุ้นก็เป็นฝั่งประเทศลาวเนาะครับเนาะ ประเทศลาว <coughs> ฝั่งประเทศลาว มานี่ กุฏิพ่อแอว คนขับรถครับ เพิ่นก็พักอยู่นี่ครับ ของพ่อแอวครับ บรรยากาศงามคัก ทางวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ สวยงาม บรรยากาศ วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ ตะป่า นกครับ มีนก กุฏิพ่อแอวเนาะครับ คนขับรถให้หลวงตา